แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราจะมาอัปเดต เราจะมาอัปเดตสำหรับโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี หกเจ็ด ในกลุ่มที่ยังโอนไม่สำเร็จนะคะ จำนวน สามแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด ราย วันนี้มีตารางการโอนเงินโอนซ้ำ สาม วัน สาม รอบมาอัปเดตสำหรับผู้ถือสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐและผู้พิการนะคะ โดยรายละเอียดแต่ละช่วงของวันโอนมีรายละเอียดมาแจ้งให้ทุกคนได้รับทราบนะคะ เช่นเคยก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ส่งกำลังใจด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ โดยคลังสรุปการโอนเงิน หนึ่งหมื่น บาทกับโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคนพิการ ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด และ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมา โอนสำเร็จแล้วนะคะ สิบสี่จุดศูนย์ห้า ล้านคน โอนเงินไม่สำเร็จ สามแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด คน พร้อมกันนี้นะคะ เม็ดเงินจากโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี หกเจ็ด หมุนเวียนสู่ระบบเศรษฐกิจแล้ว หนึ่งจุดสี่ศูนย์ แสนล้านโดยนายพรชัยธีโรเวชผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง ได้อัปเดตความคืบหน้าการโอนเงินตามโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี หกเจ็ด นะคะ ผ่านผู้ถือสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐและผู้พิการนะคะ โดยการโอนเงินไปเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน ซึ่งเป็นวันสุดท้ายนะคะ ให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีเลขประจำตัว บัตรลงท้ายด้วยเลข แปด เลข เก้า จำนวน สองจุดสองห้า ล้านรายพบว่ามีการโอนเงินไม่สำเร็จจำนวน หกหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ราย ทำให้ยอดสะสมการโอนเงินให้แก่กลุ่มเป้าหมายสำเร็จแล้วกว่า สิบสี่จุดศูนย์ห้า ล้านราย และโอนไม่สำเร็จนะคะกว่า สามแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด ราย ทั้งนี้ในภาพรวมสาเหตุของการโอนเงินไม่สำเร็จของกลุ่มเป้าหมายแต่ละกลุ่มนะคะ หนึ่ง คนพิการ เช่นบัญชีเงินฝากธนาคารถูกปิด เลขบัญชีเงินฝากธนาคารไม่ถูกต้องสอง ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ เช่น ยังไม่ได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน บัญชีไม่มีการเคลื่อนไหว บัญชีเงินฝากธนาคารถูกปิด เลขบัญชีเงินฝากธนาคารไม่ถูกต้องเป็นต้นนะคะ จึงขอประชาสัมพันธ์ให้ผู้ที่มีสิทธิ์ดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนหรือ หรือติดต่อธนาคารโดยด่วนนะคะ เพื่อแก้ไขบัญชีเงินฝากธนาคารที่มีปัญหาดังกล่าว เพื่อให้พร้อมรับเงินตามโครงการในรอบการจ่ายเงินซ้ำ สำหรับคนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการ หมดอายุหรือผู้ได้รับเงินเบี้ยคนพิการไม่มีบัตรประจำตัวคนพิการ ข้อมูลบัตรประจำตัวคนพิการไม่สมบูรณ์ ซึ่งเป็นกลุ่มที่ยังไม่ได้รับการโอนเงินในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนที่ผ่านมา ขอแนะนำให้ดำเนินการต่ออายุบัตรคนพิการ ทำบัตรประจำตัวคนพิการหรือแก้ไขข้อมูล ประจำตัวคนพิการได้ที่ศูนย์บริการคนพิการทั่วไทยนะคะ อย่าลืมนะคะว่าต้องภายในกำหนดระยะเวลาที่กำหนดดังนี้ รอบการจ่ายซ้ำครั้งที่หนึ่งนะคะ โดยจะจ่ายเงินภายใน ยี่สิบสอง ตุลาคม หกเจ็ด สำหรับผู้พิการต้องทำบัตรหรือต่ออายุบัตรประจำตัวคนพิการ ภายในวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนหรือแก้ไข ภายในวันที่ สิบแปด ตุลาคมนะคะสำหรับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รอบที่สองนะคะจะโอนเงินภายในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน หกเจ็ด สำหรับผู้พิการต้องทำบัตรหรือต่ออายุบัตรประจำตัวคนพิการ ภายในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน หกเจ็ด ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ จะต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์กับบัตรประชาชน ภายใน สิบแปด พฤศจิกายน หกเจ็ด ท้ายสุดโอนซ้ำรอบที่สาม ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คนพิการต้องทำบัตรผู้พิการหรือต่ออายุบัตรผู้พิการภายใน สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน ภายใน สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รอบระยะเวลาของแต่ละกลุ่มจะไม่เหมือนกันนะคะสำหรับการดำเนินการแก้ไขปัญหา ใครที่อยู่ในกลุ่ม สามแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด ราย รีบแก้ไขข้อมูลของตัวเองโดยด่วนนะคะ เพื่อที่จะให้ทันกับรอบการโอนซ้ำทั้ง สาม รอบนี้นะคะ อัปเดต สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด